เริ่มเตรียมตัวกันแล้วครับใกล้จะถึงเวลาแล้วพี่น้องสวัสดีครับผม
បាទនៅ 8នាទីអើយ ទេបាទ ដល់ស្ដេច បងប្អូន
คลิปนี้ อีก8 นาทีครับคลิปนี้พามาอาบน้ำนมนะครับอาบน้ำแร่แช่น้ำนม <laughs> อ้าว ก็วันนี้บัตรแพ200ฝั่ง100ครับ อยู่ที่บ้านคล่องนะครับ ตำบลโคกยางอำเภอปราสาทสุรินทร์นะครับ มาเราติดตามกันพี่น้องนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ช็อตเด็ด จะมีไหม ต้องมีแหละครับผมเห็นอะไรเป็นในมาแล้ว เราติดตามกันนะครับรอแค่สัญญาณเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเวลาแล้วครับผม
เลย បាទសូមដល់ បាទ
อ้าวพร้อมแล้วจวด
លោក អើយ អរគុណ បងប្អូន បាទភោ ជា បាទត្រីផ្ញើជាសមែង
ชาแรกลงไปแล้วครับชาแรกลงไปแล้วมา ตรงไหนจะบึ้มจะบั้มครับชาแรก
បាទ បាទ គឺនៅ បានដូចគ្នាបាទជួនណាក៏ តទីគឺ តែមាន មួយក៏ ធម្មតាគឺតែគឺការ កីឡា
ฮึบยังพี่น้องยังมองไม่เห็น มีอะไรไหมมีอะไรเกิดขึ้นไหม
បាទ បោះនៅក្នុងនេះខ្មាក៏
กำลังมองหาอยู่ครับ
យอมรับ ថាខ្មាត់លេង ច្រើនដែរបាទគឺប្រាក់ 3ប្រាក់ 30000 ប្រាក់បាទ
ตรงไหนตรงไหนพี่น้อง สักครู่สักครู่ครับ
តែថ្មី បាទ
เอาแล้วครับโอ
តែលេងត្រីឡើ ង3 ភ្នត់ ហើយ
้ยพี่น้องไกลๆลุดปลาลุดไปตัวดึงโอ้ย
បើ មានស្វកតែមានមកទិញ 10000 ប្រាក់បាទមួយ មនុស្ស មិន មានអីទេ គឺថា ប្រាប់លោក បងប្អូនមានតែ កុហកអញ រឿង មាន បាទ
พบกับกระโห้น้ำนม <laughs> กระโห้น้ำนมพี่น้องขาว นวลเนียนเหมือนน้ำนม
គឺ ស្វក
<laughs> เดี๋ยวลงก่อนลงจากรถอีแตนก่อน
ខំ យ៉ាង ឆ្ងាយពី ស្រែ
พี่น้องตัวแรกเป็นปลากระโห้
បានត្រីច្រើន ច្រើន
ใส่กระสอบ
បាទ
ขาวกว่ากระโสบอีก
បាទតែ មានក៏ ព្រីងទៅបាទរឿយៗបាទ
ขาวนวลเนียน
វត្ត នេះបាទ
เหมือนน้ำนม อ๋อปลาอะไรกระโดดตะตู้ ปลาจีนปลาจีนพี่น้อง ไม่โดดครับปลาจีนไม่โดดวันนี้ โอ้ยผิดคาดครับกะว่าจะโดดสักหน่อยไม่โดดครับ เอาโดนปลาอะไรครับแซวซะซุ่มยุ่มซุ่มยุ่ม ฮึบฮึบอุ้ยกระโหโดดอยู่นู่นเดี๋ยวแกติดอะไรอยู่ครับติดทุ่น ติดทุ่นอยู่ครับมาลุ้นหน่อยอุ้ยนิน 4-5 ตัวแล้วครับ โอ้เราฟังเอาอีกแล้วครับเราฟังเอาแล้วครับอุ้ยซุ่มยุ่มดู โอ้โหเอาแล้วครับดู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  ได้ปลากระโหไปดึงครับ ปลาน้ำนม เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับฮึบฮึบเป็นกะโหน้ำนม โอ้โห นี่เนาะมาโอ้ นี่ครับ เอา มามีลุ้นไหมมีลุ้นไหมครับ ฮะ โอ้แปลว่าทะลุแล้วมั้ง ฮึบฮึบมามา ฮึบ ฮึบ โอ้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 อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่มันทางทางอยู่นะ มันทางทางอยู่นะ ปลา ข้างๆปลานินมา อยู่ครับอยู่กี่ตัวอยู่กี่ตัวโอ้โหสองตัว พี่น้องดูปลานินปลานินว้า ปลานินนี่ไม่ยอมเหลืองเลยยังชมพูอยู่ไม่ยอมขาวเลย เอาพี่น้องมาลุ้นแหฝรั่งหน่อยจวด
ครั้งแรกแหฝรั่ง
แหฝรั่งครับหว่านโดยคนเขมรและถ่ายโดยคนเขมร โอ้หว่านโดยคนไทย ถ่ายคนเขมร เห็นแหแรกได้กี่ตัวนะ สองตัวเลย ฮะ ลุ้นอันไหนลุ้นฝั่งไหน ฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้ พี่น้องพี่น้องพี่น้องมาเอ้ยเอาทางนี้ก็ลุ้นทางนู้นก็ลุ้นได้คนละตัว
ครั้งแรกครับแหฝรั่งครับ
ดีไม่โดนปลาจีนเนาะ แหฝรั่งโดนปลาจีนหว่านโดยคนไทยถ่ายโดยคนเขมรโอ้สี่อย่างเลย ปึ๊บโดดต่ำมาแล้วครับโดดต่ำมาแล้วครับตะโอ้ โอ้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  ปลานินครับซุ่มยุ่มเลย อ๋อหลายตัวเลยครับ ตรงนู้นครับนู้นครับอ๋อ โอ้ปลาอะไรทะลุแหเมื่อกี้ครับก็โห่มั้งตรงนี้ ปึ๊บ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 มาอีกไหมครับมาอีกไหมครับมาอีกไหมครับปึ๊บ มีลุ้นครับตัวหนึ่งนะครับที่เพลาจะมีไหมที่เพลาจะมีไหม ปึ๊บ ทางอยู่ครับโอ้ยปลานินอีกสองตัว มาไหมครับมาไหมครับเห็นชนแหอยู่ครับตัวหนึ่ง มามากกว่าหนึ่งไหมปึ๊บปึ๊บโอ้ยสามตัว มาเลาะฟังเลาะฟังพี่น้องได้ยินเสียงครุครุครุ ปลาอะไรครับปลาอะไรครับครุครุ อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหมโอ้ปลานิน มาลุ้นหน่อยครับลุ้นหน่อยครับ เห็นหางน้ำเหมือนอยู่ในแหอยู่นะครับ ใสใหญ่จะอยู่หรือจะหลุดมันมีกระโห้กระโดดออกตัวหนึ่งแถวนั้นแหละครับ พี่น้องเอาละครับมากระโห้ใหญ่มา กระโห้หนึ่งจีนหนึ่งโอ้ทางนู้นหลุดแล้วครับ ใหญ่บ๊อบหลุดแล้วครับได้ปลานินกับปลาจีนหนึ่งครับ ปลานินครับปลานินกับปลาจีนหนึ่ง ได้ตัวที่สองแล้วครับ อันไหนใหญ่กว่าอันแรกหรืออันนี้
อันแรกใหญ่กว่า
อันแรกใหญ่กว่าพี่น้อง เหมือนแกจะเข้าอยู่นะครับเหมือนแกจะเข้าอยู่นะครับเห็นเข้าตลอดไหมอ๋อปลานิลครับตัวหนึ่ง ตาตุเจออะไรตาตุเจออะไรเจออะไรเจออะไรโอ้โห ตัวนี้แหละเห็นขาดกระโดดอยู่แถวนี้แหละครับ ปลานิลอีกปลานิลอีกอ้าว กระโหหนึ่งนินหนึ่งครับ พามาดูพี่สวัยนะครับพี่สวัยของเรา เสียนแหขาเล็กนะครับ จวดใจมันรัก พี่สวัยได้กี่ตัวแล้ว ได้กระโหไหม อ๋อไม่ได้กระโหกับเขาเลย นี่ครับพี่น้อง พี่สวัยนะครับใจมันรัก แกจะใส่ขาเทียมข้างหนึ่งนะครับแกเป็นนักกีฬาด้วยนะครับ นักกีฬาคนพิการนะครับเป็นปิดเกมอะไรอย่างนี้แกก็เคยไปแข่งนะครับคนพิการ นี่ครับ ก็หว่านแหหว่านอะไรได้ปกติครับหาปลาขายตาม แม่น้ำธรรมชาตินี่ตลอดครับเจอกันประจำพี่น้อง นี่ครับ ลุ้นแกหน่อยครับสักตัวไหมสักตัวไหม มีโชว์กล้องไหมเนาะ นะครับเสื้อแกที่ใส่นะครับ ไทยแลนด์ จำไม่ได้ว่าแกเล่นอะไรนะครับลืมครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บพอได้ลุ้นไหมครับพอได้ลุ้นไหมครับ พอได้ลุ้นไหมครับม้วนเข้าไปม้วนเข้าไป ปึ๊บปึ๊บ มามา อัพ ลุ้นครับลุ้นนะครับลุ้นนะครับลุ้นนะครับ ตัวหนึ่งครับ น่าจะเป็นปลาจีนนะครับ ลุ้นกันต่อครับ เดินดูเลาะฟางเลาะฟางพี่น้อง101ครับ101ปลานิล3-4ตัวปลาจีนโอ้ พอได้แล้ว101นี่ จะโดนตัวใหญ่หรือเปล่าครับ มีตัวใหญ่หรือเปล่ามีตัวใหญ่หรือเปล่า หรือแหพันกัน มันจะเห็นหางน้ำโอ้ปลานิลนี่เองครับเป็นตีน้ำพุดๆเมื่อกี้ ปลานิลใสสวยอยู่พี่น้อง พี่สวัยได้ปลานิลแล้วครับโน่ปลานิล แผล200นะครับฝั่ง101ก็พอได้กันแล้วครับตอนนี้ เอาแล้วครับพี่น้องเริ่มมีการอพยพกันเกิดขึ้นแล้วครับโอ้ยปลานิล อพยพไปอีกบ่อหนึ่งฟากนู้นแล้วนะครับ เนื่องจากคนน้อยก็เลยหว่านทีละฝั่งก่อนพี่น้อง นะครับตอนแรกก็จะหว่านทั้งสองฝั่งแล้วครับแต่ว่าคนน้อยก็หว่านฝั่งนี้ก่อน นะครับมีฟากทางนู้นด้วยเอ้าเดี๋ยวไปรอลุ้นกันครับ มาลุ้นฝั่งนี้กันต่อพี่น้อง มาเริ่มทยอยกันมาแล้วครับฝั่งนี้เป็นยังไงฝั่งนี้เป็นยังไง พอได้ลุ้นไหมพอได้ลุ้นสักตัวไหม ไอ้ยาอุ้ยพี่น้องสองตัวเลยครับปลานิล ปลานิลน้ำนม โอ้ฝั่งนู้นก็โดนปลานิลครับนู่นฝั่งทางนู้นขาวๆ พี่น้องปลานิลมาอยู่ฝั่งนี้เอง เริ่มวานปุ๊บติดแต่ปลานิลเลย เพราะมันฝนตกแล้วน้ำมันขึ้นนะมันเชื่อมถึงกันได้ตรงกลางหน่อยนึง พี่น้องขยับมาบ่อนี้ชาแรกชาแรก <laughs>
เจอปลานิลแล้ว
ชาแรกเจอปลานิลไปสี่เลยครับสี่แต้มเลยพี่น้อง ชาแรกฝั่งนี้ได้ค่าบัตรแล้วครับ
ได้คืนแล้ว
ไอ้คืนแล้ว100 ไปจวดเนื่องจากคนน้อยเขาหวานทั้งสองฝั่งครับแต่ฝั่งนู้นเขา ลงฝั่งนู้นก่อน ท่านไหนที่อยู่ฝั่งนู้นแล้วไม่โดนปลาก็ขยับมาทางนี้ มาแถวนี้แหละแถวนี้แหละ จวด มาสามผืนตรงนี้ ใครจะเข้าวิน ใครจะเข้าวิน ทางนี้เข้าวินแล้วครับเข้าวินแล้วครับโอ้โหสามตัว ปลานิลสองไปกินหนึ่งเฮ้ยสี่เลยครับสี่หรือสามสี่
ปลาจีนตัวหนึ่งปลานิล
อ๋อ <laughs> ได้ค่าบัตรคืนแล้วครับ <laughs> มาบ่อสองนี่ได้ค่าบัตรคืนแล้วครับ แต่บ่อแรกก็ได้อยู่ เอา บ่อแรกฝั่งนู้นนะครับโอ้ยปลาจีนเอาดูทางนู้นครับอีกสองอีกสาม <laughs> สามสี่เลยครับ เอาชาเดียวได้ครับบัตรฟังคืนแล้วพี่น้อง ดูครับ เอ้ปลานิลน้ำนม สามตัวครับ มาเจ้านี้โดนเจ้านี้ก็โดนครับเจ้านี้ก็โดน <laughs> เออปลาจีนตัวเดียวเอา ปลาจีนตัวหนึ่งครับ แต่ก็ได้ปลานิลหลายตัวแล้วดิ พี่น้องค่อยๆขยับกันตามกันมาเรื่อยๆอยู่ครับ เอาตรงนี้แหละยังไม่มีใครวานเอามาพี่น้องลุ้นกัน นู่นฝั่งนู้นเขาปลดกันเซลสะอยู่ดู เอาเลย จวดโอ้ไม่แตกเอ้ยแต่ครึ่งหนึ่งครับแต่ครึ่ง คนละครึ่งคนละครึ่งไม่เป็นไรครับ เราลุ้นครับเราลุ้นครับ โอ้ปลานิลมาอยู่ฝั่งนี้ครับ มีต้มไหมครับเนี่ย เอ้ยเอาแล้วครับมา ลุ้นทางนี้ก่อนละ บึบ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  ปลาจีนตำครับแต่มันต้องมีนินบ้างแหละ ปลานินน่าจะเยอะครับบ่อนี้ ฮึบ ฮึบไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ยะไอ้ยะ มันต้องมีนินบ้างครับจีนมาแล้วหนึ่ง โอ้โหจีนสองตัวดิจีนหนึ่ง <laughs> นินหนึ่ง อ๋อยังดียังดีอยู่ครับ โอ้คนแบกปลาตามเซแล้วโอ้ปลาหนักเกินไป โอ้ นี่ครับ <laughs> ตัวนั้นอีกสองตัวสามตัวดู ได้เก็บปลาพี่น้องได้เก็บปลา พี่น้องมา ทีละสี่เลยครับโอ้
แน่นอนเลย
เต็มกระชังไปแล้ว
ต้องใส่กระสอบ
วิ่งไปเอากระสอบมาแล้วครับนี่ ปลานิลพี่น้องกำลังสวยกำลังสวย
กำลังสวยเลย
ตอนนี้แพนะครับเริ่มย้ายตามมาแล้วครับนู่นย้ายลากข้ามตรงนั้นมาได้ครับ เดี๋ยวก็จะเริ่มแตกอีกครับเพราะว่าเมื่อกี้มันตื่นจากฝั่งไปแล้วนะครับ คนอยู่ฝั่งก็จะอยู่ฝั่งเหมือนเดิมครับก็แล้วแต่หวานทางไหนก็หวานได้พี่น้อง ก็เป็นคนในพื้นที่ในชุมชนนี่แหละโซนนี้แหละครับ เดี๋ยวรอลุ้นครับแพมาตรงกลางแน่นนิดหนึ่งปลาก็จะแตกอีกรอบหนึ่งครับ ปลาอะไรปลากระโห้บ่ <coughs> กระโห้โอ้กระโห้หัวโตพี่น้อง <laughs> ดูฟังครับดูฟังนู้นโดนโอ้ปลานินปลานิน กี่ตัวครับกี่ตัวครับปึ๊บปึ๊บ น่าจะสองตัวสามตัวมาครับสองตัว แต่ตู้แล้วแต่ตู้แล้วแล้วปลาอยู่ตรงกลางนั่นแหละ โอ้ย <laughs> รีบมาเกินไป รีบเกินไปโอ้ นี่พี่น้องมาอีกสามโอ้ <laughs> พี่น้อง101นี่ได้ปลาทั้งหนึ่งกระสอบหนึ่งกระชัง นี่ครับบัตร100พี่น้องเอาอะไรมากมายเนาะเอาแค่เต็ม
โอ้ คุ้มแล้ว
เอาแค่เต็มกระสอบนี้พอนี่
เต็มกระสอบนี่พอ
กระสอบนี้กระชังจะเต็มแล้วครับนี่
กระโห2-3 ตัวแล้วคุ้มแล้ว
ก็โหก็สองสามตัวแล้วครับบ่อแรก นู่นครับปลานิลสองตัวสวยครับสองตัวหรือสามนี่แหละ โอ้ โอ้ของแท้ได้ยินแต่ของแท้ของแท้นู่น อันเนี้ยเต็มเปล่าครับมาปุ๊บได้เลยปลามันตื่นจากฝั่งไปแล้วครับ ลุ้นตะตุนะครับของแท้ไหมของแท้ไหม โอ้โห เดี๋ยวดูทางนี้ก่อนทางนี้ก่อนปลาอะไรปลาอะไรตำแห ปลาหรืออะไร ปลาโอ้ปลาจีนปลาจีนพี่น้อง ดูตาตู้ต่อครับดูตาตู้ต่อ ของแท้ไหมของแท้ไหมของแท้ไหม ฮึบฮึบ เอาแล้วครับเอาแล้วครับอ๋อสองตัว ตามเลยว่านึกว่ามันจะซุ่มยุ่มมากมายปลานิลมาอีกแล้วครับโอ้พี่น้อง เต็มกระสอบเต็มกระชังจริงๆแน่นอนครับวันนี้ โน่นครับ สองตัวนินหนึ่งจีนหนึ่ง ดูครับดูเลาะฟังทางนู้นพี่น้อง3-4ตัวดูลากไปดูดิ้นรองตกแต่งอยู่ ตรงกลางครับได้ลุ้นไหมได้ลุ้นมันโอ้โห3-4ตัวเลยครับ เอาพี่น้องได้กันอยู่ครับผม200 100ได้ปลาได้ปลดกันนู่นครับ มาเห็นลงไปสาวเลยครับโดนตัวใหญ่หรือเปล่าครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ตัวหนึ่งครับมองไม่ชัด ซุ่มยุ่ม อะไรฮ่าฮ่า ได้ครับบัตรแล้วชานี้ได้ครับบัตรขึ้นแล้ว โอ้นี่ครับ เป็นกระโห้ครับเมื่อกี้ครับที่แกลงไปสาวครับเป็นกระโห้ นู่นครับแกได้กระโห้ใหญ่ครับได้กระโห้ใหญ่โอ้ยเดินกอดอะไรครับ โอ้ หนักปลาครับลื่นครับ มาอีกแล้วพี่น้อง เต็มกระชังจริงๆแน่นอนครับวันนี้มาตลอด ครับ กระชังใส่ไม่ได้แล้วครับต้องใส่กระสอบปุ๋ยแล้วครับ มีลุ้นไหมครับมีลุ้นไหมครับตรงนั้นเห็นแกติดบ่อยโอ้ยโอ้ยสามตัว <laughs> โอ้ของแท้ของแท้โอ้ได้ยินแต่ของแท้แล้วตา <laughs> ของแท้ของแท้ว่ะ อ้าวเห็นไหมพี่น้องนินมาปลาจีนมาเอายังอยู่ บัตร100เดียวฝั่งวันนี้พอได้ยิ้มพี่น้องพอได้ยิ้มกันเลยครับ นู่นครับนู่นครับสองตัวสามตัวเลยดู อ๋อตรงกลางครับปลานิล นู่นครับปลานิลล้วนๆเลยครับ พาเดินเลาะฝั่งพี่น้อง นี่ครับก็ได้ก็โหได้อะไรครับตั้งแต่โบแรกแล้วดิ ปึ๊บ นี่ ครับเดินเก็บปลาตามแล้วครับพี่น้อง ดูนี่ชาละสองชาละสามชาละสี่ สุดยอดเลยบัตร
โอ้ FC บัตร
โอ้นี่ FC นี่
ได้เลย
เป็นไงวันนี้เกินคุ้ม101เกินคุ้มไอ้โห101
200คุ้มครับ
อ๋อ2 บาทใช่ไหม200พี่น้องดู โอ้ นี่ ลิงไดอ่ะ รู้มือไหมของแท้ของแท้เขาบอกงั้นนะ <laughs> ผ่านกันสบายด้วยวันนี้ <laughs> คนไม่เยอะครับผ่านสองบ่อไปเลยพี่น้อง ปุยาร่มปุยาร่มโอ้ สองตัวครับปลานิล ปุยาร่มครับ พญารมมาอีกแล้วครับโอ้ซุ่มยุ่ม <laughs> 3-4 ตัวเลยครับ น้องกระโดดของใหญ่ของใหญ่ไปดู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  เอา ได้ปลาตีน อ๋อปลา โอ้ ปลา น้องตัวยังใหญ่อ่ะ
เฮ้ยนายเอาเหรอ
เอาแหเหลืองมาสู้กับเต่าโอ้ตัวยังใหญ่อ่ะ โอ้ยพี่น้อง ได้ปลาด้วยตัวนึงดู
เดี๋ยว
เอา โอ้
เอาแต่ละกลัดยืนไง
เอาถ่ายรูปสั้นหู พี่น้องหาเลขก่อนหาเลขก่อน
เอานี่กลัดยืนไง
อ๋อ
แยกสนายเอา
ดูครับกระจาย
บัตรร้อยเดียวคุ้มเลย
บัตรร้อยเดียวคุ้มเลยโอ้ อ๋อ พี่น้องเห็นระเบิดหมดเลย
รางวัลที่หนึ่งเลย
รางวัลที่หนึ่งเลยเนาะ บ่อนี้รางวัลที่หนึ่งได้แก่ปลาตีนครับ มันมีขาไง ได้หินก้อนหนึ่ง แอบอยู่คนเดียวครับ มาลุ้นตะเปลแล้วครับตะเปล โสนิมิตโลงทองนะครับ ปกติแกจะทาหน้าขาวๆนะครับ วันนี้สงสัยแป้งหมดครับ รอลุ้นครับรอลุ้น เอาละครับมีไหมนอมีไหมนอ พอมีลุ้นไหมพอมีลุ้นไหมจริบ What is จริบ จริบภาษาเขมรพี่น้องแปลว่าเงียบครับ มาไหม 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 ฮึบ ฮึบ ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง เออ ปลานิลไซส์ 3 ขีดครับ <laughs> มีปลานิลให้เก็บเรื่อยๆ อยู่พี่น้อง นะครับผม หว่านกันทั้งสองบ่อครับ บางคนอยู่บ่อแรกได้แล้วเขาก็ไม่มาทางนี้นะครับ แต่โดยรวมกันแล้วก็คุ้มค่าบัตรเลยครับ วันนี้ปลานิลกันสวยๆ ครับ บางคนก็ได้ปลาใหญ่ก็เป็นปลากระโห้ มีทั้งคนได้เต่าด้วยครับเมื่อกี้เนี่ย ก็เก็บกันไปเรื่อยๆ พี่น้องนะครับผม เริ่มซากันแล้วนะครับ ก็มาฝากกันประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวบ่อหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ